สวัสดีค่ะกลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัททอโต้นะคะ วันนี้จะมาอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ราคาดีมากๆนะคะ แถมไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นเองสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Fortuner นะคะ สองจุด สี่ V Sigma โฟร์ นะคะ เป็นตัวขับ สี่ ได้รถปี สองพันสิบแปด นะคะ มาพร้อมกับราคาค่าตัวเพียงแค่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ป้ายแดงเปิดตัวอยู่ล้านห้าเลยนะคะ พี่ๆขานี่ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดคลิปนี้เลย มาดูรายละเอียดตัวรถด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะก็ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ นี่สวยๆเลย แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ กระจังด้านหน้าตัวรถนะคะ ก็จะได้เป็นโครเมียมตัดกับตัวรถสีเทาหรือว่าสีบรอนซ์เงินนั่นเอง มาดูในส่วนของรายละเอียดด้านข้างตัวรถนะ เหลี่ยมสันคมชัดเลยนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ลูกค้านี่ สวยๆเลยนะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลย ตัวล้อนะคะก็ได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะคะ ได้ยางขอบ สิบแปด เลยนี่ กระจกมองข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้านะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะคะ บันไดขึ้นลงนะ นี่มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนี่ สวยๆเลย มือเปิดของเขาก็ได้เป็นแบบ Smart Entry ด้วยนะ มาดูในส่วนของภายในกันดีกว่านะคะ เริ่มที่แผงประตูก่อนเลยนะ กระจกปรับลงออโต้สี่บานเลยนะคะ กุญแจ keyless นะคะ พร้อมกับปุ่ม Push Start นะ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ เก้าหมื่นสองพัน กับอีก ห้าร้อยสามสิบหก กิโล พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ สามารถลูกค้าควบคุมเครื่องเสียงได้เลย มีทั้ง cruise control นะ นี่ cruise control จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีเกียร์ paddle shift ให้นะคะ หน้าจอสัมผัส touch screen นะ แสดงกล้องถอยให้ด้วยนะคะ ลูกค้า แอร์ของเขาก็จะได้เป็นแบบออโต้นะคะ นี่เกียร์ออโต้นะ ตรงกลางตัดลายไม้สวยๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดขับสองขับสี่ปรับได้ตรงนี้เลยนะคะ นี่ อี วี Mode Econ Mode นะ โหมดการลื่นไถลมีให้ครบ ตัวเบาะของเขาก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าด้วย ตัวเบาะนี่ไม่มีรอยฉีกขาดเลยลูกค้า อ่า อันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่มีการทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นนะ หัวน็อตเดิมนะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอดประตูมาแน่นอนนี่ สวยๆเลย สติกเกอร์อยู่ครบหมด หัวน็อตใหม่ๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่ใครหาอยู่นะราคาหายไปเยอะมากเลย อ่า แล้วก็ในส่วนของห้องผู้โดยสารฝั่งนี้นะ ดูตัวเบาะ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะคะ นี่ สภาพเบาะตึงๆเลย สภาพเบาะตึงๆ พื้นที่ด้านหลังค่อนข้างกว้างเลยนะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างเลย แล้วหัวน็อตนี่ไม่มีแกะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะ เดิมๆ ฟิล์มนะคะ คิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วทั้งสี่บาน กระจกแท้เดิมทุกบานของโตโยต้านะ แล้วดูด้านท้ายของเขากัน ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็จะได้เสากาดคีบฉลามนะคะ มีสปอยเลอร์หลังนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม กล้องมองหลังนะคะ ติดตัวรถมีมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะ อ่า กล้องมองหลังติดตัวรถมีมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรานะ มาดูฝาท้ายนะคะ เปิดด้วยไฟฟ้าแบบนี้เลย นี่ใช้งานสะดวกสบายมากๆนะคันนี้ใครที่หาอยู่นะ Fortuner ขับสี่นะคะ เป็นเครื่อง สองพันสี่ นะ นี่พื้นที่ด้านหลังกว้างเลยนะคะ ลูกค้าเบาะนะสามารถดึงมานั่งได้เลยนะคะ ลูกค้าแต่ถ้า ไม่มีคนนั่งเนาะอยากเก็บของก็สามารถพับเก็บได้สะดวกสบายมากๆนะ นี่ถาดรองท้ายมีให้ตรงรุ่นเลย ถาดรองท้ายเรามีให้ตรงรุ่นเลยนะ หัวน็อตสวยๆ หัวน็อตสวยๆนะคะ ลูกค้าไม่มีแกะเลยนะนี่ใช้งานสะดวกมากๆนะคันนี้ นี่ สวยๆเลยพี่ นี่ใครที่กำลังตามหาอยู่ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม นะคะ สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะ ลูกค้าเบอร์นี้ลูกค้าสามารถแอดไลน์ได้เลย แล้วรายละเอียดตัวรถด้านข้างฝั่งนี้นะ เหลี่ยมสันคมชัดเช่นเดียวกันนะคะนี่ สวยๆเลยพี่ๆขาไม่มีชนหนักนะ รับประกันนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมทั้งคัน นี่ตัวเบาะฝั่งนี้นะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลย สภาพเบาะใหม่มากๆนะคะนี่ แล้วดูหัวน็อต ไม่มีแกะไม่มีไขเลย สวยมากๆคันนี้นะ ตอบโจทย์สำหรับคนรักครอบครัวเลย อ่า ตัวเบาะฝั่งนี้นะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเช่นเดียวกันนะ นี่ สภาพเบาะใหม่ๆ เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ลูกค้า หัวน็อตเดิมนะคะ ไม่มีแกะเลย อ่า แล้วก็ คอนโซลด้านหน้านะ ไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนแม้แต่อย่างใดเลย สำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ คันนี้นะคะได้เป็น Toyota Fortuner นะคะ สองจุด สี่ วี Sigma โฟร์ นะคะ เป็นตัวขับ สี่ ได้รถปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ รายได้หนึ่งอ่ารายได้ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ สามารถซื้อคนเดียวได้เลยนะ ไม่ต้องใช้คนค้ำแล้วก็ไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมนะคะ นี่ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรายังมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ อยากดูวิดีโอคอลอยากดูรถตัวจริงก็สามารถต่อเข้ามาคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะ ใครสนใจคันนี้นะคะ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะ เบอร์นี้ลูกค้าสามารถแอดไลน์ได้เลยนะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปต่อๆไปอีกสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ